สวัสดีครับ นี่มาดูปลายท่อ M R15 นะครับ เป็น R15 นะ นี่เป็นปลายแต่ง มันถอดออกมาแล้วไยแก้วไม่มีนะครับ เสียงมันแตก นี่ซื้อไยแก้วมาใส่ใหม่ มาดูมันไม่พอหรอก แต่ มันก็มีประมาณนี้นะ
50ตัว
นี่ มันจะห่อแล้วก็ ที่ถอดก็คือ ดอกสว่านนะครับ เจาะหัวดีเบตออก นี่เป็นหัวดีเบตตรงเนี้ย เจาะแล้วก็เคาะไส้มันลงไป แล้วก็ถอดออกค่อยๆถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็พันตัวนี้แล้วก็ยัดกลับเข้าไปเลย
ไปลงอยุ่เงินเจอันนั้นไล่เลย ทำไว้เนาะ ถูกเล่ๆเนี่ยเออ ว่ารถลมไปเบิ่ง
วันนี้ได้30
บอกได้
ใช่ก็ชื่อกันโอ้ย
นี่นะครับ ประมาณนี้ มันไม่พอ มันไม่เต็ม นี่นะ
อีกไว้ แล้วเดี๋ยววัดไว้ใส่แบบนี้วัด
เนี่ย ก็จะประมาณนี้
โอ้ย
สำหรับใครที่นี่นะ
นี่หอดตากล้องไหม
เนี่ยใครที่ ไยแก้วหมดแล้ว อัดให้มันเต็มเลยก็ได้นะครับแน่นๆเลย ลองทำดูครับ ไปเสียงรถที่มันแตกแล้วก็ซื้อไยแก้วถอดแล้วก็ยัดไยแก้วแน่นๆเลยยิ่งดีนะครับ เป็นแนวทางก็ไปลองทำดูครับ ยัดยิ่งแน่นยิ่งดังดีนะครับ เสียงมันจะนุ่มนะครับสำหรับรถใครที่ใส่แล้วเสียงมันแตกมันอะไรนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ